ขั้นต่อไปคือขั้นปัญญา อันนี้อาจารย์มาพูดถึงขั้นปัญญาแล้วนะ ขั้นเป็นอริยบุคคลนะ ซึ่งพวกเราอยากรู้มาก จำไว้นะขั้นเมื่อสักครู่นี้ถ้าเราจับหลักผิดก็จบเลย พวกเราจะไม่มีทางเดิน ปัญญาได้ต่อเลย เข้าใจนะ ทีนี้พระอาจารย์จะมาพูดถึงขั้นปัญญาแล้ว เพื่อจะเป็นอริยบุคคลขั้นที่หนึ่งสองสามสี่นะ นี่พูดถึงว่าเป็นนะ พวกเราก็เชื่อว่ามีเราไปเป็นล่ะ มันก็มีเราอยู่ทั้งปีสิทั้งนั้นน่ะ ปฏิบัติธรรมเพื่อมีเราไปเป็นสิ่งต่างๆนี่ล่ะ มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะ ปฏิบัติเพื่อคลายออกจากความเป็นเรา เมื่อคลายออกได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นอริยบุคคลขั้นที่หนึ่ง คลายออก คลายออก คลายออกจนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นอริยบุคคลขั้นสุดท้ายคือจบ ไม่เกิด คำว่าเป็นอริยบุคคลคือมันคลายออกจากความเป็นเรา ความเป็นของของเรา